Elastic goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think.
อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน
เฮ้ยเพื่อน เห็นบ่หันบักโดมมันยืนตอดเงาวัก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 อยู่ผู้เดียวอยู่ป้ายรถเมล์หั่นนา
จะสิกะว่าเจี๊ยบตัว ไปเฮา
ถ้าตูน้ำแน่
ถ้ากูนำแม่สูถ้ากูนำแม่สูกูขาสั่นกูแล่นบ่ทัน
ขาสั่นมึงคือกระโดดสองขาคือจับกบมัน
มาแล้ว มาแล้ว โอ้เมื่อยเด้
กูเต้นก่อนทีมแล้วก็ได้สูอบอบอบปากกังน้ำได้อบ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 ปากกังน้ำได้อบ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 ปากกังน้ำได้อบ
ใส่กูลองเจอกันลูกอาเกเย็บเย็บเย็บ เอาใส่กูพอท่าครูมันก็แน่เนี่ย
อ่อนความฮักละลายไปสาวไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อย
เนี่ย ว่ามันย่านทำรถแต่ละสู
อ้อยกันกอจะบอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกันกอ ยันพ่อยันแม่เพิ่นด่าหัวใจอีหลายังมองยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแสงหัวใจ
สู้ๆนั่นเนี่ย
เต้นคู่มันป่านนี่มันคือสิย่านหำหดแล้วล่ะ เว้ยมันคือส่งบยานแล้วแท้มันคือตอดเงาวับวับวับอยู่
ไปอัดมันเลยเฮายองยองยองมัน
เว้ยเดี๋ยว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 มันแม่นบ่วิโก้มันแม่นบ่
น้อยแน่ พวกกูกนกเว้ย ไอ้พวกกระโปรงมึงโดนเล่นแน่ ตู้โซดาไฟกนกเว้ย ตู้ไปตัวจบ ซึมเม็ดถั่ว โดมซารอง เนตเล่กนกวะ ส่วนตู้บอมเปียกเว้ย ตู้เบนซีคิง ผมบิลลี่ซีคิงหรือภูมิน้ำลาย วันนี้เรามาจบกันเถอะ
เฮ้ยมันมาจากไหนกันวะ เอ้าพวกเราพร้อม
เตรียมตัว
วิ่งสับตีนแตกใส่เกียร์หมา วิ่งให้ป่าราบเลยเพื่อน เกือบตุยเย่แล้วไหมล่ะ
นึกว่าจะแน่ ที่แท้ก็แค่โชว์กลาง จะหนีไปไหนวะ จอดดิ ลงมาดิ จอดดิ ลงมาดิ เมื่อคุณครูเพชรศรีเห็นคนอื่นจะมาทำร้ายนักเรียนตัวเอง
หยุดนะไม่หยุดโดนแน่ ครูบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะ จะหยุดไม่หยุดจะหยุดไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหมได้ครูมาแล้วนักเรียนครูมาช่วยแล้ว โป๊กตัดหนึ่งนี่แน่ นี่แน่ตัดสองนี่แน่มาทำนักเรียนฉันเลยนี่แน่มาทำนักเรียนฉันเลยนี่แน่ไอ้แน่ นี่แน่ นักเรียนเป็นไรบ้างหรือเปล่านะ ไปดูนักเรียนก่อนแล้วกัน เป็นไงบ้างเด็กๆ ไหนใครเป็นอะไรบ้างมาให้คุณครูดูสิ ไหนเก็บเป้าไหนกันบ้าง
ผมไม่เป็นอะไรครับคุณครู ผมหลบอยู่ใต้เก้าอี้บนรถครับ ส่วนผมก็ไม่เป็นอะไรครับคุณครู ผมหลบอยู่ในกระเป๋ากางเกงวีโก้ครับ
เออ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วเด็กๆ ป่ะเราเข้าโรงเรียนกันดีกว่า
รอผมด้วยครับคุณครู
รอหนูด้วยค่ะคุณครู
รอผมด้วยครับคุณครู เดินเร็วจังครับ
ไปเว้ย รีบไปตามกู้ภัยก่อน เพื่อนเรานอนบาดเจ็บอยู่นู่น
ทำไมครูเพ็ญศรีน่ากลัวอย่างนี้วะ พี่กู้ภัยครับ พี่กู้ภัยครับ ไปช่วยเพื่อนผมหน่อยครับ เพื่อนผมบาดเจ็บครับ เพื่อนผมโดนคุณครูเพ็ญศรีตีนอนอย่างนี้เลยครับ นอนชักเดี๋ยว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 อย่างนี้เลยครับพี่ พี่ช่วยไปช่วยเพื่อนผมหน่อยครับ ด่วนๆ เลยนะครับพี่ ด่วนๆ เลยนะครับพี่ รีบเลยครับพี่ รีบเลยครับ
โอเค ได้เลยไอ้น้อง โอ้โห นอนกันเกลื่อนเลย ง่วงนอนทำไมไม่ไปนอนที่บ้านล่ะ มานอนทำไมกลางถนน โอ้ยนะ เก็บ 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 แล้วก็เก็บ เก็บ เก็บ เมื่อไหร่จะหมดมาเนี่ย เฮ้ย
The less they go, they expand and shrink. Memories.